ไอเอ็ม ตัดไปเอ็ม เอาจะเช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อย
ที่ไหมลุกกัน เราคุมไม่ก่อน ไหนมาที่
ไม่ลองผู้การ
สายไฟ
สายไฟกุญแจมือสายไฟนี่นะครับ
ทีม ใส่ติด
ไหนต้องมา
นอกนั้นก็ใช้หมด
ที่เขมรสมัยใหม่นี่แต่งหล่อนะ เป็นยามที่บริษัทอะไร ไม่เฝ้า อะไร โอ้โหไม่ธรรมดาเนี่ย ถึงฟูจิแล้วปิดฟูจิ ตั้งต่างชาติเยอะ
ครับ
เพราะว่าอาจจะ เรื่องจากพวกนี้อาจจะ ห้ามกินฟูจิ
ผมพูดไทยได้ป่ะครับ พูดไทยได้ไหม
เดี๋ยวรอให้นานมาก่อนเดี๋ยวไปแล้วกลับเลย เดี๋ยวพี่จับนินจา คนที่มีสาม
ไม่เคยถ้าผมอยู่จ้างผู้หญิง ผู้หญิง ผมอยู่ระยอง ไม่รู้พอรู้
ไม่รู้เรื่อง
แอมกลับมานะว่าเขาต้อง ว่าเฮ้ยมึงจะเอาอะไรก็เอาไปเถอะมึงอย่าทำกู ไม่ร้อง กูไม่เชื่อ ว่ามัน
คดีฆ่าผู้อื่นและปล้นทรัพย์นะครับ โดยให้รีบดำเนินการสืบสวนสอบสวนนะครับ แล้วก็สามารถจับกุมคนร้าย ได้ภายใน3วัน นะครับ ซึ่งเป็น เนี่ยผู้ต้องหาทั้ง3คนนะครับ เป็นสัญชาติกัมพูชา
หาทั้ง3คนนะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับสัญชาติกัมพูชานะครับ เข้ามาก็เข้ามานอกระบบนะครับไม่มีบัตร ก็หลังจากดูที่เหตุแล้วนะครับก็ติดตามตัวนะครับไปจับกุมตัวได้ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเมื่อ
ติดตาม จับกุมได้ ภายในเมื่อ
นายแบงค์มานอนด้วย แล้วก็เกิด บันดาลโทสะ แล้วก็เกิดเหตุขึ้นนะครับพอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยพอดำเนินการเรื่อง ทาง คนตายแน่นิ่งไปแล้ว ทางนาย แบงก์ก็ มาออกมาปากซอย ส่วนนายฮงเนี่ยเป็นผู้ที่เข้าไปดำเนินการเรื่องของทรัพย์สิน แล้วก็การปิดล็อกบ้านเพื่อนทั้งหมด นะครับ แล้วก็ตามออกมาที่ปากซอย แล้วก็ทางนี้ก็ ให้โทรให้นี้รับคนให้รถมารับตู้มารับ2 คนที่บริเวณปากซอยนะครับ แล้วเข้าประเทศ
ครับ
ไอ้ห้องมัน
แบงค์กับใคร
ลากเข้าไป
ผมลากเข้าไป
บอกว่าทำให้โลแล้วผมก็ต่อยท้องสองที
ในฮงลากเข้าไปแล้วใครต่อยท้อง
คนนี้
ใครต่อยท้องคะ
ผม
ต่อยท้องแล้วทำยังไงอีกคะ
แล้วเขาไม่พูดอะไรเขาก็ แค่มอง แล้วเขาออกไป ไอ้ห้องใส่กุญแจมือแล้ว
เอากุญแจมือมาจากไหน
เก็บได้ในห้อง มันเก็บได้
ใครเป็นคนล็อกกุญแจมือ
ห้องครับ
ฮง สายไฟอะคะ
ไอ้ห้อง
เราต่อยท้องอย่างเดียว
เราปิดปากอย่าให้เขาพูด ไม่ให้เสียงดัง
ห้ามปิดปาก
ไม่ใช่เอามือให้มือก่อน
ในเอ็มทำอะไรคะ
ไอ้เอ็มมันกลับมามันไม่รู้เรื่องอะไร
คุณป้าเสียชีวิตตอนไหนคะ ตอนที่เราทำอะไร หลังจากที่คุณป้าเสียชีวิตแล้วทำอะไรต่อคะ
ตอนออกไปเขายังไม่เสียชีวิต
แต่รู้เปล่าใครล็อกกุญแจห้อง
ไอ้ห้องล็อก
ใครล็อกนะ
ไอ้ห้อง
ใครหงเหรอหง แล้วตังค์ให้12,000ไปเอาตรงไหน
ไม่รู้ครับนี่
ใครก็เอาตังค์ไป
ต้องเตรียมนะเตรียม
เรียนก็ออกไปแล้ว
ไอ้ตู้ที่มัน
เก้าอี้
เอาเก้าอี้มาแทนได้เอามาจากบ้านมีไหมเอาเก้าอี้
มีผ้าขนหนูไหมลุง
ที่ ถ้าไม่เห็นฝากทางนู้นถ่าย
บอกนั่นเรียกไอรินมา
ที่เข้ามาห้องนี้ห้องเกิดเหตุ
เอาแล้วเขาไหมเอาเธอทำไมคุยเด้อนะคุยเด้อเอา
เฮ้ยนี่
หันหน้า
กวนตรงนั้นกวนตรงนั้นคุยเด้อมอง
เอาเข้าไป
คุยเด้อมอง
ไอ้
คุยเด้อมอง
ไอ้ห้องไปถึงหน่อยไปถึงตรงไหน
เอาเธอตับมา
ตำรวจถอยหน่อยตำรวจถอยหน่อย
ปล่อยเขาจะได้ไม่เห็น
ตำรวจอยู่ในห้อง
เองปล่อย
อันนี้
ล็อกคอดึงลงไปล็อกคอยืนเลยยืน
คุยเด้อคุยเด้อคุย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 
สายไฟ เชือก
เอามือขึ้นไป
หันหลังขึ้นไปข้างบน
ลงห้อง
มีลูกแจป่ะใครเอาลูกแจไหม
ใส่รวมๆนี่ใส่รวม
มีป่ะ
มี
เอามีก็จะได้ใส่ไงเอาใส่เอาลูกใส่
ไม่เป็นไร ก็ก๊อกไปหน่อยเดียวแล้วเอากิ่งลูกนึง
แล้วตอนนี้ไม่ร้องเหรอ เขาไม่ร้องเหรอหรือเขาเป็นสลบแล้ว
อุดปากป่ะ ถามดิ
ไอ้นี่ไอ้แบงค์
น่าจะอุดปาก
ปิดปากตอนไหนคะ
ไอ้พง พวกมันเอามืออุดปากไว้อะ
มือไหนมันไปผูกอยู่ไงมันจะอุดได้ไง
ดู
ลองเขาได้ไหมครับ ลองครับเขานี่ป่ะครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยปล่อยไปปล่อยไป
ปล่อยมันทำเองเลยปล่อยมันทำเองเลย
เอากรรไกรด้วยเองใช้กรรไกรงัดด้วยไหมเหรอเองทำยังไง ไอ้แบงค์ เอาแบงค์เข้ามาเอาไปเอาดึงออกมาดึงลิ้นชักออกมาดึงออกมาอีก หันหน้ามานี่ หันหน้ามาทางนี้ เอาเรียกลูกน้องมาเรียกลูกน้องมาเรียกตำรวจมาหน่อย
ทิ้งแจนะ
เอาชี้ กิ่งสงสัยกิ่งจะต้องออกไปข้างนอก
อ่ะ นี่อันนี้คุยนี่วะ
ทางนี้ทางนี้ พยายามให้เห็นที่เกิดเหตุไว้
กวนต้นน้อยเนาะกวน
เอา background ลมหน่อย background ลมหน่อย
นี่ไอ้คน
ไปด้วยกันนะ
หนีไปทางไหนหนีไปทางไหนเวลาออก
แล้วเองไปพบกันตรงไหน ปากทาง
เดี๋ยวขอเข้ามาก่อนพี่มึงไปด้วยกันไหมตอนนี้ต้องออกไปจากที่เนี่ย
ขอเข้ามาแล้วโทษครับ
มึงไปทางนี้ พี่ถาม แบงค์
ก็ดีใจที่สามารถจับคนร้ายได้
มาดิเอามาดิ
มึงก็ไม่เอามาทั้งหมดอ่ะ
<laughs>
เอามาด้วยมาด้วยเอาพนมมือ เอา
ขอโทษยังไงพูด
ผมชื่ออะไร ขอโทษ
ผมไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษ
ขอโทษขอเข้ามาอโหสิกรรมให้ผม
ขออโหสิกรรมให้ผมด้วยครับ
บอกเพื่อนตากระเมน โอเค เดี๋ยวก่อนพร้อมกันพร้อมกัน
แค่ไว้
เดี๋ยว
ด้วย ครับ โอเคเอาไป จบ ครับ
ขึ้นก่อนไปแค่นั่งหลังเลยนะขึ้นก่อนนั่งหลังเลยบอกเข้าข้างในไปดิ
ไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ออกมาเลนซ้ายหน่อยมองไม่เห็นมาเลนซ้ายมาเลนซ้ายมาเลนซ้าย อ๋อ โอเค
แล้วไอ้พวกเนี้ย แล้วเองแยกมายังไง แล้วมาตรงนี้เองไม่ใช่งกมาดูมันเหรอ
ผมบอกครับจะบอกว่า
อ่ะ ตำรวจถอยให้นั่งคนเดียวมันนั่งคนเดียวนะ เองย้อนมานี่เลยเดินมานี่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  กิ่งมานี่โอ้มาทางนี้ให้เห็นคนในรถ หัน
หันหน้ามานี่
เฮ้ย